เตรียมส่งมอบงานนะคะ สำหรับองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะหรือว่าองค์จำปาลาหลายท่านรู้จักกันก็คือท้าวกุเวร ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เราก็จะมาเตรียมส่งมอบงานอันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องปกป้องตรงพระพักตร์ของท่านก่อนนะคะ เพราะว่าตรงงานของเนวารีของเนปาลนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือจะลงทองตรงด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นงานเพ้นท์ทองนะคะ ลงด้วยน้ำทอง ดังนั้นแล้วตรงพระพักตร์นี่เราต้องนะคะ ทำปกป้องอย่างดีเลยนะคะ ไม่ให้เกิดการรอยขูดขีดได้นะคะ เราก็นำมาใส่ด้วยสำลี แล้วก็กระดาษสานะคะ ก็ใส่ม้วนไปก่อนรอบหนึ่งนะคะ เพื่อปกป้องตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ โอเค จากนั้นพอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำนะคะ แรปมานะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ก็คือมาเคลือบไว้เพื่อนะคะ ป้องกันรอยขูดขีดต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำทั้งสององค์นี้เลย นี่เลยค่ะ เราก็ใช้พลาสติกแรปให้เรียบร้อยทั้งสององค์นี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนขององค์คุรุปัทมสมภพนะคะ ก็จะมีคทา ซึ่งเราก็จะหาใส่ด้วยพลาสติก นี่เลยค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็เพื่อที่จะปกป้องผิวหน้าไว้ก่อนนะคะ นี่เลย โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดด้วยสกอตเทปนิดหนึ่ง โอเคนะคะ เรียบร้อย จากนั้นทีนี้เราก็จะนำนี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของเราก็คือผ้าห่อคัมภีร์หรือว่าผ้าห่อของมงคลนะคะ อันนี้จะเป็นสี เขาเรียกว่าออกโทนสีทองเหลือง แล้วก็มีลวดลายสวยมากเป็นมังกรเลยนะคะ นี่ก็จะนำไปมอบให้กับเจ้าของก็คือทางพระอาจารย์ที่สั่ง โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เป็นผ้าไหมแบบเหมือนออกแนวผ้าไหมเลยนะคะ นี่ผ้าห่อคัมภีร์นะคะ เราก็จะนำมาจริงๆก็คือผ้าห่อของมงคลได้ด้วยนะคะ องค์แรกเลยนะคะ นี่เลยองค์จำปารานะคะ ใช้ขนาด 50 คูณ 50 นะคะ เราก็จะนำองค์ท่านมาห่อก่อนนะคะ เพื่อว่าเวลาลูกค้าเปิดนะคะ แล้วเนี่ยสามารถนำไปถวายครูบาอาจารย์ต่อได้เลยนะคะ โดยก็สามารถใช้ผ้าห่อนี้นะคะ เป็นเหมือนเป็นการน้อมถวายของมงคลได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เราจะแพ็คจริงๆนะคะ เราคงต้องใช้บับเบิลเยอะอยู่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปหรือว่างานโลหะเนี่ย เราต้องปกป้องนะคะ ป้องกันการกระแทกนะคะ การโยนนะคะ นี่เลย ผ้าห่อของมงคลห่อยังไงก็สวยนะคะ <laughs> ห่อแบบว่านะคะห่อตามทรงมากนะคะ จะห่อแบบไหนยังไงก็ออกมาดูสวยงามทรงคุณค่ามากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่แบบชอบมากแล้วก็ถูกใจมากเลยนะคะ มีแบบไม่ให้ขาดเลยนะคะ ของทางเพจเราเลย นี่เก็บงานนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งแพ็ค นี่ก็เป็นขององค์คุรุ ก็จะให้ไปพร้อมกันกับสีเดียวกันเลยนะคะ เป็นความอลังการนี่เลยนะคะ สีทองมังกร มอบให้กับผู้ใหญ่ได้เลยนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ของคุรุเนี่ยจะมีกระทามาด้วยนะคะ ก็นะคะนำองค์ท่านมาวางไว้ใช้ดีก็คือมาพร้อมกับกระทาเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ bubble ให้เป็นเหมือนบอลลูนเลยค่ะเขาเรียกว่าให้ดูแบบปกป้องเพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกถึงกระแทกก็อย่างน้อยก็ยังเป็นแบบ bubble ก็คือเหมือนลูกโป่งอะไรเงี้ยค่ะ โอเค นี่เลย สวยงามมาก <laughs> เดี๋ยวน้ำเสียง over acting นิดนึงนะคะ แต่ว่าโอเคชอบมากๆเลย มันคือดูทรงคุณค่ามากๆนะคะอ่ะนี่เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือ องค์พระคุรุปัทมสมภพและองค์ท้าวกุเวรหรือว่าวงซัมมาราจัมปาลาหรือว่าใส่สิงเอียะนะคะ นี่เลยสององค์นี้ ซึ่งเราก็จะมีนี่ด้วยนะคะ มอบไปให้ท่านไปด้วยสำหรับรองเลยนะคะ เป็นผ้ารองระฆังวัชระเนี่ยแหละค่ะ นี่เลยสองผืนมอบให้ไปให้ท่านด้วยนะคะ จากนั้นจริงๆ ตรงนี้ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีซีลและ bubble แบบหนาๆ แล้วก็ส่งแพ็คไปนะคะ เพื่อปกป้องไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นการเขาเรียกว่าแพ็คนะคะ เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้า พอได้รับไปลูกค้าก็จะโอเคมีว้าวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ